รักจะดีกับเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้
หน้าน้องเร็ว
ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจฉันให้เธอ
7 8 9 10เปลี่ยนสองสองสองเปลี่ยนหน้าจอสวยมากเลยอ่ะสอง โอ้ยสวยสวย สาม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 ทีนี้สาม สวยมากเลยค่ะ สี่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 อันเดิมสี่ โอ้ไม่ไหวแล้ว
อ่านว่าอะไรครับ อีกรอบได้ไหม
อ่านว่าอะไร ตรงกลางมันไม่เต็ม
What?
You always here.
อะไรนะพี่บอกผมเลย
ไหนจะซื้อกันปะ
You always have my back. Thank you. I really appreciate it. ขอบคุณทุกคนมากครับคือ
เอาลงยัง
ผม